ครับ
อีกไม่กี่วัน
อีกไม่กี่วันใช่ครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้เนี่ยทางสถานทูตสถานกงสุลก็จะหลังจากได้รับอุปกรณ์แล้วก็บัตร ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งออกเสียงประชามติ ก็แล้วแต่ก็จะต้อง มา ดู จัดเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดการเลือกตั้งในแบบคูหาที่สถานทูตหรือสถานกงสุลใหญ่หรือจะเป็นทางไปรษณีย์
ค่ะ
หรือบางที่อาจจะใช้หน่วย เลือกตั้งเคลื่อนที่
เป็นสามแบบนะคะ
มีสามแบบตามที่กฎหมายกำหนดครับ
ค่ะ ซึ่งความพร้อมคิดว่าจะไปส่งกันทันไหมคะ
ทันครับเชื่อว่าภายในวันสองวันเนี่ยสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ทั่วโลกจะได้รับ อุปกรณ์แล้วก็บัตรต่างๆนานาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งการออกเสียงประชามติเนี่ยครบถ้วนและหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะเริ่มกระบวนการกันโดยเฉพาะสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ที่ใช้การเลือกตั้งการออกเสียงประชามติทางไปรษณีย์ที่จะต้องมีการ คัดแยกตาม ผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้งผู้ออกเสียงประชามตินะครับว่าเป็นเขตไหนอะไรยังไงแล้ว ต้องส่งตามที่อยู่ที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ครับ
ค่ะ ทีนี้ขั้นตอนของการใช้สิทธิ์นะคะ ท่านอธิบดี เอาในส่วนของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสก่อน ที่ว่าบัตรต้องส่งกลับมาที่ประเทศไทย ส่วนบัตรประชามติ อ่ะ อยู่ที่ ประเทศนั้นๆเลย อันนี้เราทำวิธีไหนสมมุติว่าหนูไปใช้สิทธิ์เสร็จแล้วอย่างเงี้ย หรือมีท่านใดไปใช้สิทธิ์เสร็จแล้วค่ะขั้นตอนเป็นยังไงคะ
ครับ หลังจาก ครบกำหนดเวลาที่สถานทูตสถานกงสุลใหญ่กำหนด สำหรับการจัดการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามตินะครับ สำหรับบัตร ออกเสียงเลือกตั้งทางสถานทูตสถานกงสุลจะต้องนำมาคัดแยกตาม เขตจังหวัดเขตเลือกตั้ง
คัดกันที่ไหนคะ
นะครับ คัดกันที่สถานทูตสถานกงสุลครับ หลังจากนั้นก็จะต้อง ทำการคัดแยก ลง <coughs> ข้อมูลเอกสารให้ครบถ้วนก่อนที่จะ <coughs> บรรจุถุงเมทางการทูตพร้อมที่จะจัดส่งกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ส่วนบัตรออกเสียงประชามติทางสถานทูตสถานกงสุลจะต้อง <coughs> เริ่มดำเนินการนับคะแนนหลังจาก หมดเวลาเลือกตั้งที่ประเทศไทยคือวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับจะต้องนับคะแนนเสียงให้เสร็จภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากครบกำหนดเวลา ปิดการเลือกตั้งหรือการออกเสียงประชามติในเมืองไทยครับ
ค่ะ ซึ่งรูปแบบถ้าเป็นบัตรเลือกตั้งสส ตามขั้นตอนแล้วกำหนดไว้ไหมคะว่าต้องเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงโอเคเสร็จแล้วก็ส่งกลับมาที่ไทยขั้นตอนมันต้องผ่านกระบวนการ มือใครบ้างคะ
ก็จะเป็น ทางสถานทูตสถานกงสุลใช่ไหมครับจะเป็น <coughs> ต้นน้ำในกรณีที่ส่งบัตรกลับมาที่ประเทศไทย
ค่ะ
ถัดมาก็คือสายการบินก็ดีหรือ <coughs> บริษัทที่เขารับจัดการเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งนะครับอพอมาถึงที่สนามบินเนี่ย
ที่สุวรรณภูมิ
ที่สุวรรณภูมิครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเรา หมายถึงเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศอาจจะ ที่จะไปรับบัตรพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยที่จะทำการ ขนส่งบัตรและมาคัดแยกกันที่ ศูนย์ของไปรษณีย์ไทยที่ที่ที่หลักสี่เลยนอกจากนั้นสำหรับประเทศที่เราไม่มีความมั่นใจหรือเคยมี
ไปรษณีย์
<coughs> รายงานหรือเหตุการณ์ว่า ส่งบัตรกลับมาอาจจะล่าช้าได้หรือประเทศที่ต้องใช้การต่อเครื่องถึงถึงถึงสามช่วงนะครับ
เช่นประเทศอะไรไหมคะ
อย่างเช่นผู้ประเทศในลาตินอเมริกาประเทศในแอฟริกานะครับหรือ แม้กระทั่ง ประเทศที่ ไม่ค่อยมีบริการการขนส่งทางอากาศแล้วเคยมี ข้อมูลว่าประเทศเหล่านั้นมีปัญหาเรื่องการขนส่งระหว่างประเทศเราก็จะจัดให้เจ้าหน้าที่ ขนบัตรเลือกตั้งเป็นในลักษณะ carry on นะครับไม่ให้โหลดลงใต้ท้องเครื่องบินเพื่อขนส่งกลับมาด้วยตัวเองแล้วทางกระทรวงต่างประเทศโดยองค์การกงสุลเนี่ยเขาจะจัดเจ้าหน้าที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของทางสนามบินเข้าไปรับที่ ประตูทางออกเครื่องบินเลยครับเพื่อให้มั่นใจว่า บัตรรวมทั้งตัวผู้ถือบัตรเนี่ยครับไปณที่ที่ นำส่งบัตรเพื่อที่จะตรวจนับกันหรือรับส่งกันอย่าง ที่กฎหมายกำหนดเพื่อนำไปส่งให้ไปรษณีย์ไทยต่อไปครับ
ค่ะเห็นท่านบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราต้องเหมือนแบบ ต้องถึงกำหนดแล้วต้องรีบส่งกลับมาคือไปรษณีย์ต้องกำหนดไว้วันที่เท่าไหร่ที่วันสุดท้ายที่เรา
คือคือคือวันที่เรากำหนดเนี่ยเรานับย้อนหลังจากวันเลือกตั้งในประเทศไทยนะฮะวันเลือกตั้งในประเทศไทยเป็นวันที่แปดทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยครับวันที่แปดกุมภาพันธ์ทางไปรษณีย์ไทยขอเวลาสามวันในการขนส่งบัตร
กุมภา
ไปทั่วประเทศสี่ร้อยหน่วยทั่วประเทศในประมาณสามวันดังนั้นมันก็จะตกวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่เป็นสุดท้ายที่เรา ควรจะต้องนำส่งบัตรเลือกตั้งทั้งหลายเนี่ยให้กับทางไปรษณีย์ไทยเพื่อขนส่งต่อไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนับให้แต่ละสถานทูตเนี่ยครับกำหนด มาอีกทีว่าเขาจะส่งบัตรได้วันสุดท้ายที่ให้มาทันในวันที่ห้าเนี่ยจะเป็นวันไหนอย่างสถานทูตที่อยู่ใกล้ประเทศไทยก็อาจจะเพียงแค่ วันเดียววันรุ่งขึ้นก็มาถึง หรือบางสถานทูตถ้าอยู่ไกลๆก็คงต้องเผื่อระยะเวลาในการนำส่งบัตรมานิดหนึ่งครับแต่ว่าวันที่กำหนดเอาไว้เนี่ยเรามีเรามี กำหนดวันที่ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ควรจะต้องส่งบัตรถึงประเทศไทยครับ
ค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่คนไทยในประเทศไทยไปใช้สิทธิ์วันจริงเนี่ย ของต่างประเทศ มีอยู่ไหมคะไม่มีแล้ว เพราะว่าหรือยังมีอยู่ไหมคะ
ไม่ไม่มีแล้วครับ
อ่าก็เท่ากับที่ท่านบอกว่าวันวันที่ห้า
เพราะว่าต้องต้องขับ ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตามกฎหมายกำหนดเนี่ยของเราถึงวันที่สามสิบเอ็ด ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่จะจัดการเลือกตั้งในต่างประเทศเพราะกฎหมายกำหนดว่าจะต้องก่อนกี่วันกี่วัน ก่อนการเลือกตั้งในในในราชอาณาจักรนะครับเพราะหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดนี่ก็จะเป็นวันที่สถานทูตจะต้องมานั่งแยกเนี่ยครับบัตรเลือกตั้งว่า
อืม
เขตไหน จังหวัดใด นะครับบัตรประชามติก็ต้องนำไปแยกแล้วก็จัดเก็บเอาไว้รอนับคะแนน หลังห้าโมงเย็นของวันที่แปดเวลาในประเทศไทย
ค่ะ
ครับ